กลับมากกันต่อนะคุณผู้ชมนะอยู่ตรงหน้าเราสีส้มสดใสนี่นั่นก็คือมาเซล่านะคุณผู้ชมนะมาเซล่าคอลลาเจนนะคุณผู้ชม
ครับ
ปกติเนี่ยหลังกล่องขาย 1,180 นะฮะ
อืม
1,180 นะฮะแต่เดี๋ยวจะอันนี้เราไม่ขายอย่างนี้นะคะมันแพงเกินไป
อืม ครับ
พี่น็อตกับเมเปิลบอกมันแพงเกินไปมาโปรรายการนี้จะต้องเอาให้แบบว่าสักกระหน่ำน้ำเก่งกว่านี้ราคาต้องย่อมเยากว่านี้เยอะนะคะทำไมต้องทานมาเซล่าคอลลาเจน
อืม ครับ
เพราะคอลลาเจนเราทราบดีอยู่แล้วไม่พูดถึงแล้วนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่ตัวหนึ่งก็คือในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเราจะรู้กันดีว่าส้มสีเลือดเนี่ยที่นำเข้าจากอิตาลีเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิ
อืม ครับ
คุ้มกันนะฮะเช่นคนที่เป็นหวัดบ่อยเป็นภูมิแพ้ไอจามบ่อยนะฮะฟึดฟัดบ่อยเนี่ยทานมาเซล่าเนี่ยอาการมันจะดีขึ้นเพราะว่าวิตามินซีในส้มสีเลือดเนี่ยมันสูงมาก
อืม อืม
นะคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญรสชาติไม่เหม็นคาว 100% ปกติเนี่ยพี่เต๋อจะต้องทานทุกวันแต่ว่าของหมด
อืม
บอกให้ทีมงานติดต่อพี่น็อตไปบอกให้เอามาให้ทานก็ยังมาไม่ถึงเพราะว่าของพวกขายดีมากมันขาดตลาดนะฮะ
ครับ เออ
พี่เต๋าทานทุกวันสิ่งที่ได้รับหนึ่งก็คือนะอันแรกเลยนะฮะคืออาการฟึดฟัดเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาการจามอาการคัดจมูกไม่มีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
อืม
มันเหมาะยังไงเพราะว่าเราก็ต้องทานผลิตภัณฑ์ที่มันเสริมอาหารเสริมสร้างเข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเข้าไปนะคุณผู้ชมวันนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ ครับ
1,180 ไม่ขาย เราขายพิเศษกว่านั้นราคายังไงบ้าง
มากๆเลยอ่ะ ราคา1แถม1 590 บาทนะครับ 1แถม1
ต้อง
590 บาทและจะเป็นโปร3แถม4ได้ถึง7กล่องเลยราคาแค่ 1,770 บาทเท่านั้นนะครับโปรจุกๆแบบนี้จัดให้ที่รายการเราและใครจะสั่งซื้ออย่าลืมครับบอกว่ามาจากรายการเรานะครับเม้าส์มันส์คันปากจะจัดส่งฟรีนะ
ใช่ ต้องบอกมาจากรายการนี้ถ้าไม่ได้บอกมาจากรายการนี้เขาคิดตังค์นะคะต้องบอกว่ามาจากรายการนี้เขาเป็นโปรเฉพาะเมาส์มันเท่านั้น
ครับ
ถ้าไม่บอกเขาส่งเขาคิดตังค์แต่คุณบอกว่าเมาส์มันปั๊บเขาไม่คิดตังค์คุณนะคะ
ค่าส่งไม่ต้องเสีย
1แถม1 590คุณผู้ชมโทรเบอร์ศัพท์โทรเบอร์อะไรครับ
0882896266 ครับ 0882896266 นะฮะหรือจะเป็น LINE แอดมาซูราคอลลาเจน Facebook ที่มาซูราเดอะคอลลาเจนนะครับ
คุณผู้ชมนะครับมาที่ข่าวบันเทิงต่อเลยดีกว่าครับ
เราไปดูเมื่อวานนี้ครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่านักข่าวสาวดาวยั่วแห่งวงการ
ยั่วอะไร
ยั่วเพศ
ยั่วบาทา
ยั่วเพศนะฮะเต๋าทีวีพูครับแฉแซบกำลังจะเกิดศึกนางเอกประทะนักร้องเกิดอะไรขึ้นหึงเลยนางเอกดังจ่อฟ้องนักร้องดังชื่อเหมือนเครื่องสารเหตุขุดเรื่องเมื่อ10
ค่ะ
ปีก่อนเป็นเรื่องเก่ามาประจาน
คือเรื่องมันเกิดเมื่อปี 2011
เชิญ เหล่าเลยแม่
เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่านางเอกดังก็อะไรนะมิกกี้นี่อะไรนะน้องผู้หญิง
มิลลิมิกกี้
อะไรนะ
มิกกี้ก็ชื่ออะไรมิลลิใช่ไหมมิลลิ
เออนั่นแหละนั่นแหละสองคนนั่นแหละเออเขาก็มีปัญหากับน้องหวายกับมิกาเซ่เขาบอกว่าน้องหวายเนี่ยเอาเรื่องเมื่อ10
อ๋อ
ปีที่แล้วทำไมเอามาพูดอีกแล้วเอารูปพวกเขาไปขึ้น
เออ อ่า
เขาก็จะฟ้องเออสรุปว่าเขาฟ้อง
อืม จะฟ้องเลย
เขาฟ้องไงเมื่อกี้ก็คุยกับแม่เขาแล้วไง
เออ
เขาฟ้องเขาแคปไว้หมดแล้วหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไงเอารูปเขาไปขึ้นถึงแม้ว่าจะลบแล้วแต่เขาแคปไว้หมด
เพราะอะไร อืม อืม
มันเป็นเรื่องเก่าไง
อืม
เป็นเรื่องเก่าซึ่งมัน10 ปีแล้วแต่ก็ยังเอามาโพสต์ว่าเขาอยู่ไงเขาก็เลยเสียหายไง
เออ แล้วมาโพสทำไม
ไม่รู้กูไม่ใช่หวายกูจะรู้ไหมล่ะเออ
เออ ขาม
เออมาถามว่าโพสต์ทำไมกูจะรู้ไหมอีโอม
อ่ะก็เผื่อไปรู้เลยมาไงอยากเกอ้
ไม่รู กูก็ไม่รู้ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องเอามาโพสต์อีกมันเรื่องมา2011อันนี้มันปีพศเท่าไหร่ละ
เออ 21
2011อันนี้มัน2021
10 ปีเอ้ย2011ใช่ไหม
เออ
21ก็10 ปีอะดิ
เออ 10 ปีแล้วยังเอามาโพสต์อีกไงแล้วเขาเสียหายก่อให้เกิดความเสียหายเขาก็เตรียมปรึกษาทนายความเพราะเขาแคปข้อความไม่หมดแล้วเขาเตรียมฟ้อง
เออ อืม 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 อืม
เออนั่นแหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ
จริงเหรอแล้วทำไมต้องเป็นเครื่องสารเลยของแม่ด้วยไม่พูดชื่อไปเลยล่ะ
เอ อ อ้าว มาก็ตอนนั้นก็แหมเวลาฉันใบ้ฉันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน
เออ
เผื่อบางคนตอบว่าเป็นน้องยาลิเภา เป็นน้องผักตบอะไรอย่างนี้ไงเออกระบุงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ไข่วะนักร้องชื่อกระบุง
เอามีนะมึง
นักร้องชื่อกระบุงมะ
มีพจน์สมัยก่อนยังมีคนชื่อพจน์ด้วงเลย
ไข่อะแม่ เอ้ยพดด้วงก็ยังโอเคอยู่
เออ
แต่คนชื่อกระบุงยังไม่เคยได้ยิน
กระบุงลิเภาผักตบ
เออ น้ำผักตบชวาเงี้ยเออ
น้องผักตบน้องลิเภาน้องผักตบ
เออ
เออ
เอออะ
น้องโอมยังเมื่อก่อนก็ไม่ได้ชื่อโอมนี่สมัยอยู่สุพรรณน่ะ
ชื่ออะไรกะ
ฮะ
ชื่ออะไร ปัจจุบันโอมไม่ได้ชื่อโอมชื่อชาโอม
ไม่ใช่
เออ
เมื่อก่อนมึงชื่อใบชา
ชื่อไปโอ้โห ไปชาที่ชื่อปัจจุบันด้วยซ้ำ
ชื่ออีใบชาสมัยอยู่สุพรรณ
เออ เออ
ชื่อน้องใบชาแต่ก่อนจะใบชาชื่ออีใบนาด
เออ เออ
เออ เออ
บูลลี่นะเดี๋ยวเขาก็บอกแม่ชอบบูลลี่นะ
ฮะ กูไม่สนใจเออกูพูดต่อหน้าเออ
เออ อ๋อเหรอ
เขาคนบูลลี่ก็จะมาใช้คำว่าบูลลี่กับกูเพราะว่ากูเนี่ยคุยกันสองคนแล้วกูก็หัวเราะกันสองคนมึงมาฟังแล้วมึงก็คิดว่ามึงบูลลี่มึงก็ไม่ต้องฟังจบ
เออ โอไม่โกรธไม่เคืองหรอกสนุกกันไปนะฮะเอาดีกว่า
เออ ก็มันบอกเองว่ามันชื่อใบชากูบูลลี่ตรงไหนเออ
เออ ชื่อใบชาแหละ
เอออะไรก็บูลลี่บูลลี่ไม่ชอบก็เปลี่ยนช่องเออ
ไม่หรอก เออ ไม่ต้องเปลี่ยนดูอยู่
มีอยู่คนเดียวเมื่อวานมีอยู่คนเดียวเปลี่ยนไปเถอะเรตติ้งไม่ตก
ไม่ ทำความเข้าใจไง เออ เออ
คนอื่นเขาชอบเอ
เออ
อ
นะเอ้าจบไปที่หวายนะ
ค่ะ
แล้วไปดูอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าประกาศตามหาคนหายประกาศชาวสมุทรปราการประกาศตามหาคนหายจ้า
ค่ะ ใครหาย อย่าเพิ่งขึ้นรูปชาวสมุทรปราการประกาศตามหาคนหายอ๋อฉันรู้เลยว่าใคร
หายไป ใครอ่ะ
คนดาราอยู่สมุทรปราการเยอะ
เยอะไหม
เยอะ
อ่ะใครบ้าง
วันนั้นจำได้ไหมที่มันระเบิดที่สมุทรปราการน่ะ
โรงงานกิ่งแก้ว
น้องน้ำตาลหรือเปล่า
เฮ้ย
น้ำตาลชาลิตาน้ำตาลชาลิตาหรือเปล่าอยู่สมุทรปราการ
เออ
อาร์ตพศุตม์ก็อยู่สมุทรปราการ
เออ
ใครใช่ไหมถูกไหม
เออถูกใครอีกอ่ะ
ไม่รู้ แล้วประกาศหาตามใครล่ะที่มึงบอกว่าถูกน่ะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า
เออ
มีดาราหลายคนไงแต่ว่างานนี้ชาวเน็ตเนี่ยไม่ได้ชาวเน็ตสิต้องเป็นชาวสมุทรปราการเนี่ยแหละครับ
ฮะ ค่ะ
ประกาศตามหาตู่ครับ
อยู่สภา
เฮ้ยคนละตู่
อ๋อเหรอ
อันนั้นมันตู่ประยุทธ์
โดนซักพอกอยู่เรื่องวัคซีน
บอกว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาไม่มีรัฐบาลชุดไหนบริหารดีเท่านี้ไม่มีรัฐบาลชุดไหนกู้เงินแล้วเอาเงินไปยัดมือให้กับประชาชน
อืม
ไม่ยุบสภาไม่ลาออก ว่าเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะอันนี้ไม่ได้
กูเห็นแล้ว
เห็นทีวีพูลงด้วยเห็นทีวีพูลงด้วย
กูเห็นแล้ว
ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้พูดเองนะ
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
เป็นไง
ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดี
<laughs>
จะทำอะไรก็ทำทำไปเถอะค่ะกูเหนื่อยแล้วค่ะ
อ่ะอันนั้นตู่ประยุทธ์จบ
ค่ะ
มานี่ดีกว่าประกาศตามหาตู่นันทิดาครับที่หลังน้ำท่วมสมุทรปราการกริบกริบไปเลยทีเดียวครับเพราะน้ำท่วมสูงมากในนิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการครับจนทำให้เกิดปัญหากับประชาชนอย่างเยอะเลยทั้งรถยนต์ทั้งที่อยู่อะไรต่างๆเนี่ยคนก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดกันดูสิท่วมรถเก๋งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พนักงานที่กลับบ้านไม่ได้ก็เยอะถนนนั้นกลายเป็น บาดาลไปเรียบร้อยแล้วไม่สามารถใช้งานได้ซึ่งประชาชนก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะรีบแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละงานนี้ครับชาวเน็ตได้มีการออกนะฮะมาโพสต์ภาพของคุณตู่ครับ พร้อมประกาศ ติดแฮชแท็กว่าตู่ไปไหน
เออ
น้ำท่วมสมุทรปราการในทวิตเตอร์จนติดเทรนด์เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยชาวเน็ตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่น
ค่ะ
ประกาศตามหาคนหายนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการหายสาบสูญนะฮะจากหน้าที่ไปตั้งแต่วันที่
ค่ะ
29 สิงหาคมหลังเกิดฝนตกหนักจนทำให้น้ำท่วมสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ
หากท่านใดพบบุคคลในภาพทำหน้าที่นี้แล้วรายงานได้ทันทีแฮชแท็กตู่ไปไหน
เออนะคะ ก็พี่ตู่แกบอกแล้วแกไม่ได้เล่นโซเชียล แกไม่รู้
อ่ะแล้วลูกอ่ะ ลูกเป็นเลขาใช่ไง
เหรอ
ไม่เหลือหรอก
นี่หรือเปล่านี่พี่ตู่หรือเปล่า
ไม่ใช่นี่เป็นผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่
อ๋อเหรอ
ส่งรองนายกอบจ.มาดูแลชาวบ้านส่วนนายกล่ะไปไหน
เออ
รองมาแล้วแล้วนายกก็ไปไหน
เออ
ติดตามเรื่องวัคซีนโควิดน้ำท่วมสมุทรปราการน้ำท่วมบางปูแฮชแท็กในขึ้นทวิตเตอร์นะเทรนทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว
เออ เออ ค่ะ ค่ะ
คนก็ตามหากันเลยเพราะว่าคนก็รู้สึกว่า ก็เลือกมาแล้วอ่ะ
ก็ พี่ตู่แกคงอาจ แกเหมาะกับการเป็นศิลปินน่ะ
อืม
คือการทำงานเพื่อสังคมเพื่อประชาชนอ่ะมันต้องเป็นพี่เอ
อืม
มันต้อง
สามีเขา
เป็น อดีตสามี
อดีตสามีเขา
มันต้องเป็นพี่เอ
อืม
แล้วพี่ตู่เข้ามาแทนไง
อืม
หรือมันจะมา พูดยากอะค่ะเพราะดิฉันไม่ได้อยู่สมุทรปราการ
นี่มีคอมเมนต์ด้วยนะคุณแม่บอกว่าไปร้องเพลงวิมานดินอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าครับ
ค่ะ อ๋อ
บอกว่าเดี๋ยวก็บอกว่าไม่เล่นโซเชียลไม่รู้ข่าวตามข่าวสิวะ
เออ
ไม่ใช่ให้ข่าวตาม
เออ
เป็นนายกนะ
ค่ะ
เป็นนายกอบจเลยนะ
ค่ะ
ตอนซื้อเสียงนี่แจ้นมาเชียวนะโต
โอ้ตายทำไมพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาฟ้องนะ
เออ
เขาฟ้องได้นะ
อันนี้อ่านตามคอมเมนต์เด้อ
เขาฟ้องนะคะเดี๋ยวระวังเขาฟ้อง
โดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้นั่นแหละครับบอกว่ามีผู้นำท้องถิ่นเนี่ยลงไปช่วยเหลือกันด้วย
ค่ะนะคะ
แต่ว่านายกไปไหน
ไม่ได้ต้องระวังพูดเรื่องนี้ไม่ได้ระวัง
อ่ะเราไปดูต่อเลยครับ
ค่ะ
มัมราคุนิก
คุณแม่ทำไมคุณแม่เป็นอะไรคะ
โชคดีครับ งวดนี้จัดเบาๆไป6ใบ
อ๋อ
เมื่อวานไง
คุณแม่ไปซื้ออะไรคะ6 ใบ
หวยออก
อ๋อเหรอ
ถูกลอตเตอรี่นี่
79ใช่ไหมคุณแม่
บ้านเลขที่ไง
อ๋อ
รับทรัพย์ไปหนาๆเลย12,000
คุณแม่โอ้ยคุณแม่12,000น้อยสำหรับคุณแม่
แล้ว
คุณแม่เคยไปร้องเพลงได้เป็นแสน
เอาไม่หมายถึงว่าอันนี้เป็น
วันนั้นเจอแม่
โชคลาภ
วันนั้นเจอแม่
อ่ะคุยยังไง
แม่ไปร้องเพลง
ครับ
บอกได้เป็นแสนแต่เหลือกลับบ้านมา20,000
อ้าวหายไปไหนตั้ง80,000แล้ว
แม่ช้อปปิ้ง
อ๋อเหรอ
แม่ช้อปปิ้ง วันนั้นเจอแม่
เออ
อะไรแม่เราจะไปไหนบอกหนูหนูขับรถไปให้
เออ
แม่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด
ครับชอบไปไหน
แม่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไปไม่ค่อยได้เขาเป็นพื้นสีแดงไงห้ามออกไปไหนไง
อืม อ๋อ ต้อง งดชะลอการเดินทางข้ามจังหวัด
ถูกต้อง
โอเค
คุณแม่
ข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศนะ
อีนี่
ข้ามจังหวัดข้ามจังหวัดดิเพราะว่ากรุงเทพเราเป็นพื้น
มันต้องข้ามจังหวัดให้ได้ก่อน
แล้วค่อยไป
แต่คุณแม่รับงานร้องเพลงต่างประเทศเยอะมาก่อนนะ
เขาไปประเทศไหนบ้างจีนเหรอจีนเขาไปน่าจะจีนป่ะแม่อมเคยเหมือนเห็นแบบที่เขาเคย
น่าจะมีบ้างจีนก็แถวเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
ใน จีนในจีน เออ
คุณแม่ไปร้องบ่อยแต่อันนี้ร้องจริงนะร้องจริงแม่ซิงอะซองจริง
อืม ครับครับ จริงกันสองจริงๆได้เป็นแสนเลยใช่ไหม
เป็นแสนมัมลาโคนิกคนก็รู้จักทั้งประเทศค่าตัวแพงเป็นแสน
อ่า ครับ กลับมาที่ไทยปุ๊บเหลือ
20,000แม่ช้อปปิ้งไง
20,000 ช้อปปิ้งรวย80,000
ตลาดตลาดแม่ก็ซื้อของ
โอ้ยซื้อของมากมาย
แม่ช้อปปิ้งเก่ง
เออ
แม่ช้อปปิ้งเก่ง
อ่ะถือว่าเป็นโชคดีไปนะฮะสำหรับคุณแม่มามราคนิกของเราถูกไปเลย6ใบ
ค่ะ วันนั้นนัด
เลขท้าย2ตัว79
ช่องเขานัดคุณแม่ที่สุขุมวิท101
ครับ
คุณแม่ขับไปขับมาไปโผล่ลาดพร้าว101
อืม
แล้วเขาบอกคุณแม่มาผิดคุณแม่ก็ขับขึ้นทางด่วนใหม่
อืม
มาลงไหนรู้ไหมแจ้งวัฒนะ
ที่ไหนแม่ <laughs>
เพราะรอคุณแม่อยู่2 ชั่วโมงอ่ะ
แล้ววนยังไงล่ะ
ไม่รู้แก
วนเลยมาลงเนี่ยเมืองทองเนี่ยไหม
ก็ไม่แล้วแอโก้ธีรศักดิ์บอกให้ขึ้นทางด่วนเลย
เออ
แล้วตีขึ้นตรงนี้แล้วไปลงตรงสุขุมวิท50แล้วมันจะผ่านเข้าสุขุมวิท 101คุณแม่ถึงมาถูก
อืม อ่า เออ
นั่งรอกันเป็นชั่วโมง
อืม
อัดรายการโก้ธีรศักดิ์
อืม
<laughs> มาลงแจ้งวัฒนะ สุขุมวิท101 ไปลาดพร้าว101
โอ้โห วนๆยังไงอะสงสัยน่าจะเข้าผิดอะเพราะมันย้อนกันเลยนะเนี่ยจากลาดพร้าวแล้วมาแจ้ง
ฮะ มันไปลาดพร้าวมันเป็นไปทางเส้นเกษตรตัดใหม่ได้อ๋อมันขึ้นทางด่วนได้
เออ แม่คงงงอะ
แม่งงแม่งงแล้ว
งงเลย เออ
แล้วแม่ก็มาลงเนี่ยตอนนี้แม่อยู่ไหนแล้วครับสตูดิโออยู่แจ้งวัฒนะใช่ไหมตอนนี้แม่อยู่แจ้งวัฒนะแล้ว
ทีมงานบอกว่าอะไรไม่ใช่
แม่สุขุมวิท101ไม่ใช่แจ้งวัฒนะอ้าวเมื่อกี้แม่ออกมาจากลาดพร้าว101แล้วมาแจ้งวัฒนะแม่ก็นึกว่ามันอยู่แถวนี้
เออ
แม่ก็ขึ้นทางด่วนใหม่ขึ้นทางด่วนใหม่ก็มาลงสุขุมวิท50 แล้วก็มาลงสุขุมวิท101
เออ เออ 101 101นี่ปุณวิถีป่ะแม่ใช่ไหมเออปุณวิถีเออ
ปุณวิถีซอยปุณวิถีปุณวิถีเคยไปเหรอ
เออปุณ เอ้ยก็แต่ก่อนนี่ทำงานช่องสามไงคอนโดอยู่นั่น
อ๋อเหรอ
ใช่อยู่ 101 อยู่101/1 ไง
อืม อ๋อเหรอใช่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 
เออ 101/1 ลง BTS ก็ถึงเลย
ใช่
นั่นแหละนะฮะอ่ะแม่มาก็โชคดีไปในงวดนี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะดีใจกับคุณแม่ด้วยค่ะ
ครับอ่ะพักเบรกกับคุณแม่ครับช่วงนี้ครับ
ขอบคุณนะคุณผู้ชมนะโทรไปสั่งเยอะๆนะคะอันนี้เขาขายดีจริงๆนะคะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามาเซล่าคอลลาเจนนะฮะคอลลาเจนเราทราบกันดีอยู่แล้วไม่พูดซ้ำแต่มาเซล่ามันเสริมภูมินะคุณผู้ชมนะฮะใครที่เพิ่งไปฉีดวัคซีนหรือกำลังจะไปฉีดวัคซีนทานได้เลยนะฮะ
อืม อืม ครับ
มันจะดีมากเพราะว่าใครที่อยู่ในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขาจะรู้กันดีว่าส้มสีเลือดเนี่ยที่นำเข้าจากอิตาลีเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในเรื่องของการเสริมภูมิ
ครับ
วันนี้หลังกล่องเขาขาย 1,180 เขาไม่ขาย
จ้ะ
เราขายเท่าไหร่ครับ
1แถม1 590 บาทครับ1แถม1 590 บาท หรือว่าคุณผู้ชมอยากได้เป็นโปรจุกๆ จัดใหญ่จัดเต็มซื้อ 3 แถม 4 ได้ถึง 7 กล่องในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,770 บาทเท่านั้นนะฮะและมาจากรายการเราจะจัดส่งฟรีนะครับ
ฮะ ค่ะ
สนใจรีบโทรเลยครับ 0882896266 ครับ 0882896266 นะครับ หรือว่า LINE แอดที่ Marcella Collagen Facebook ก็ Marcella Collagen เช่นเดียวกันนะคร
อ่ะพักสักคัรู่หนึ่งก่อนครับ
บ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ